ใส่ทุกอย่างซีครับนุนิ
ใส่ทุกอย่างนะครับ
ครับ
วเขาใส่อีกข้างหนึ่งไม่ได้ช่วยเขาใส่หน่อยสิครับ
ใส่อีกข้างไม่ได้ช่วยนิดนึงค่ะ
โอ้โหช่วยใส่หน่อย
เออมันไม่ไม่ได้จริงๆอ่า
เดี๋ยวเฮียทำเองหนูไม่ต้องใส่มา
โอ้โห
อ้าว หนูว่าเป็นเชฟด้วยแล้ว หนูว่าต้องทำด้วยส
เอา
ิ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะได้ชิมฝีมือเราด้วย
เอาเอาเอา อ่
หรือเป
ครับ
า
ล่า
ได้ชิมได้ชิมได้ชิมยังไงคะต่อไป
ได้ชิม ครับ
ครับ
ค่ะ
เชฟเต๋าบรรยายได้เลยว่าทำอะไรต่อครับ
ค่ะก็เดี๋ยวเริ่มจากเออเบอร์เกอร์นะคะ ก็เรามีให้เลือกสองแบบอะนะคะ
ครับ
เราอันนี้มาวางใช่ไหมครับ
โอ้โห
นั่น
เอาวางเลย
เอาง่ายๆเฮียรู้นะว่าต้อง
อ่า
เฮียต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนอ่ะหนูทำตามเลยนะจ๊ะ
ครับ
หนูบอกว่าหนูไม่รู้จะเริ่มยังไงดีนะครับ
มัน มีสองอันนะครับ
มีสองแบบเป็นยังไงบ้างครับเชฟเต๋า
แบบหนึ่งจะเป็นเบอร์เกอร์มันฝรั่งค่ะ อีกแบบหนึ่งจะเป็นเบอร์เกอร์ปกติ
ค่ะ
อ๋
อ่าแล้วแต่
เออปกติ
อ
นะเลือกเอาห้าม
ธรรมดา
เอาแต่เลือกได้เลย
ปรึกษากันนะคะสองคน
ห้ามแอบไปหันมองกันนะ ต้องเลือกเอง
จริงๆอ่ะ ต้องให้เชฟเต่าไปอยู่ตรงกลาง
ว่าจะเอาอะไรดีเชฟเต๋าอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวเขาลอกการบ้านกัน
ลองกันบ้าน
ใช่
อ่าเดี๋ยวเขาลอกการบ้านกัน
อันนี้หมายถึงเชฟเต๋าบังมิดเลยเหรอครับ
ไม่หมายถึงว่าเออ
ร้ายจังเลยอ่ะหนิง
ไม่ใช่ไม่ได้หวังอย่างนั้นแบบหมายถึงว่าไปแนะนำข้างๆอื
อ๋อเหรอ ได้เชฟเต๋าก็อย่ามาใกล้ๆหน่อยก็ได้นะครับ
ม
เราก็วางฐานก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เริ่มจากวางฐานก่อนนะ
นี่
ค่
คะ
อ่า
ะ
โอ้
วางฐานเรียบร้อย
อืม ครับ
นะคะ แล้วก็เราวันนี้เราเตรียมไว้ให้สองอย่างก็จะเป็นครีมชีสกับ truffle mayo
อ้าวเลือก
ก็เลือกเอาแล้วก็ใช้ตัว
เรา
spatula ค่ะปาดที่ฐานขนมปังก่อนนะคะ
อ่า
เราสามารถใส่ผสมกันได้
ใส่ทั้งคู่ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ แล้วแต่เลยค่ะใช่
ได้ใช่ไหมครับ
โอ้โหได้หมดเลยครับ
ค่ะ
แล้วแต่จะใส่อะไรก็ได้
เสน่ห์ของการทำเบอร์เกอร์อะค่ะบางทีมันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะทานอะไร
ค่ะ
ครับ
อาจจะผสมผสานออกมาเพื่อเป็นเมนูพิเศษเฉพาะของเราก็ได้
อืม
อ๋อคือเป็น
ค่ะ
ครับ ค่ะ
signature ของเราเลยนะครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
หรือว่าอย่างบางทีเวลาที่เราไปร้านเบอร์เกอร์ เราจะชอบสั่งว่าใส่อันนี้ไม่เอาอันนั้นนะคะ ขอครีมแบบนี้เราก็สามารถที่เลือก
เออ
customize ต่างๆ ได้
ใช่ค่ะ
อ่า
ลีลาการปาด
แล้วก็มันก็ยังพิเศษอีกคือว่าอยากทานเยอะทานน้อย บางคนชอบซอสเยอะๆ
ใช่ค่ะ
บางคนชอบซอสน้อยๆ อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะ
ค่ะ
create ได้
ครับ
นี
ผมชอบซอส่เยอะๆครับ มันฉ่ำดี
นี
โอ้ย ตอนนี้ด้านล่างนะครับกำลังดูลีลาการทาอยู่นะครับของทั้งสองท่านนะครับ
่ นุ่น
จะเห็นว่าลีลาการทาเนี่ยแต่ละท่านก็ไม่ซ้ำแบบกันเลยนะครับ
ค่ะ
รู้สึกซีนี่เน้นแนวโปะนะครับ แต่นุนิวเนี่ยเน้นแบบงานละเอียดมากเลยนะครับ
อ่ะ ใช่ก็นี่ไงนี่เอ่อมีกำลังใจนะคะ พิมพ์ข้อความมาบอกว่าวันนี้ฉ่ำมากเออ
โอ้
วันนี้ฉ่ำมาก
วัน
ย
หมาย
นี้ฉ่ำมาก
ครับ
หมายถึงอะไรอะครับ
เออ เคลียร์ใจอะค่ะหมายเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์
หมายถึงเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ฉ่
เบอร์เกอร์
อ๋อ
วันนี้ฉ่ำมาก
อ๋อ
ผมนึกว่าอย่างอื่นฉ่ำนะครับ
ฉ่ำ
เบอร์เกอร์แหละ
เบอร์เกอร์นั่นแหละ
เออ
อ่ะตอนนี้รู้สึกเสียงหายไปอ่ะขอเสียงเป็นกำลังใจหน่อย
เย้
โอ้
อ่า
ำครับ
ขอเสียงคนหิวได้ไหมครับ
โอ้โห มันจะดังเป็นพิเศษ
อันนี้เห็นเห็นมาตั้งแต่เช้านี้ยังไม่ได้ทานอะไรเลยใช่ไหม
เนาะ
ไม่กล้าลุกออกจาก
ฮะ
ใช่
เก้าอี้ค่ะ
หนูขออยู่ที่นี่
ใช่ไม่กล้าลุกออกจากเก้าอี้กลัวเสียที่นั่งนะคะ
โอ
ทุกค้นสารภาพแล้วว่าเดี๋ยวเข้าเที่ยงอั้นไว้ก่อน
ใช่ ด้านหน้าบอกแล้วนิว หิวแล้ว หิวแล้วหิวแล้ว
เออ
ด้านนี้นะครับ
หิวแล้วครับ
เอาละค่ะ
หิวแล้ว
เราเราสามารถใส่สลับอะไรได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ก็ถ้าตามหลักอะค่ะ ก็จะใส่พวกผักก่อนนะคะ ใส่ผักก่อนที่จะใส่เนื้อสัตว์ลงไป
ค่ะ
ผักก็จะมีสองอย่างให้อะค่ะ
ค่ะ คือ
ก็เป็น rocket salad
และ
แล้วก็อีกอันหนึงเป็น spinach ค่ะ
ครับ
อ่า
baby
อ่
แล้วแต่เลยทั้งคู่อยากจะใส่อ่าผักอะไรนะคะ
ได้หมด ใส่มากใส่น้อยได้หมดเลยใช่ไหมครับเชฟเต๋า
ได้เลยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะ อย่างที่เชฟเต๋าได้ตั้งภารกิจเอาไว้ก็คือ ใครเลือกวัตถุดิบได้เหมือนกันอ่านะคะ
โอ
ถ้าทั้งคู่เลือกวัตถุดิบได้เหมือนกันที่สุดก็นี่ค่ะ
้
ได้คะแนนความรักจากเราไปเลยเต็มร้อย
โอ้โห แต่ผมว่าเขาได้คะแนนความรักเต็มร้อยอยู่แล้วนะครับ
ใช่แล้ว
ถึงแม้ว่าอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าแฟนคลับของเราบอกว่าใช่ไหมครับ ใช่
นี
บางคนบอกว่าตอนนี้อยากทานเลยได้ไหมยังครับยังไม่เสร็จนะครับ
่ ยังค่ะ
ตอนนี้ดูลีลาการเรียงผักของแต่ละท่านนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกล้องของเราจะซูมให้ดูนะครับว่า
อ่า
ลีลาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ฝั่งของซีเนี่ยรู้สึกการเรียงผักนะครับ ก็จะเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ไม่ธรรมดา
อ่า
สวยงามครับ
งามมากของฝ่ายนุนิวเนี่ยค่อยๆเรียงค่อยๆบรรจงเข้าไปนะครับ
หรือเปล่า
ค่ะ
โอ้แต่ตอนนี้นุนิวเรียงผักเป็นชั้นเลยครับ
โห
เหมือนกับเป็นสวนผักเลยนะครับ ใช่ไหมครับตอนนี้
อืมแสดงว่าเป็นสาย healthy
เป็นสาย healthy ชอบทานผักไหมครับ
ชอบทานทุกอย่างเลยครับ
นี
ทุกอย่างเลย
่
ผักก็ทานเนื้อก็ทานครับ
โอ้ยคือทานหมดเลยนะครับ
นี่
ตอนนี้เราจะเห็นได้เลยนะครับ
โอ้โห
ฝั่งของซีนะครับ ไม่ธรรมดาอ่ะกำลังใจฝั่งซีอยู่ไหนขอเสียงกำลังใจให้ซีหน่อย
ไม่ยอมกัน เอา
แล้วกำลังใจฝั่งนี้ขอเสียงให้นูนิวหน่อย
เดี๋ยวนะ เขาแอบมีแบบว่ามองบ้านข้างๆด้วยนะ
ใช่ใช่
แอบมองครับ
อืมแอบมองกัน
มีการหันมาแอบมอง
ใส่
นิดนึง
กันอยู่
แอบมองกันอยู่
เอ่อ มาอะไรดีนะ
เชฟเต่ารู้สึกว่าเป็นส่วนเกินไหมอ่ะ
เอ้ยไม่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 
ไม่นะไม่ไม่
ต้องบอกว่าเป็นมีส่วนร่วมอย่าเรียกว่าไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อเหรอคือคือเชฟเต๋าจะต้องแบบเป็นคนให้กำลังใจทั้งสองฝั่งใช่ไหมครับ
ใช่
คือสามารถใส่อะไรก็ได้เลยเหรอครับ
แต่ต
เชฟเต๋าตามที่เราต้องการ
ค่ะ
อย่างอย่างที่บอกอะค่ะเบอร์เกอร์มันก็คือเหมือนแบบแล้วแต่เราว่าเราอยากที่จะทานอะไร
โอ
ค่ะ
นะคะ
้
นี
โห่น่าทานมากเลยอะ
ใช่
ตอนนี้นุนิวค่อยๆปาดนะครับ ปาดไปปาดไปนะครับ
นี่ทางด้านนี้ของคุณซีก็โอเรียกว่าอ่าที่เป็นโปรตีนนี่ก็อัดแน่นเหมือนกันนะ
ร้าน
ใช่ใช่ใช่
คะ นี่
ก็คือทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้เห็นลีลาการทำเบอร์เกอร์
ใช่และ
ไม่บ่อยครั้งนักใช่ไหมครับ ฝั่งซ้ายเห็นไหมครับ เห็นนะครับอ้าวตอนนี้ผมก็เหยียบถอยหลังให้จะได้เห็นชัดๆนะครับดีไหมครับ
เห็นค่ะ และหนิง
ดี
พี่อนบค่ะหนิงขอพยากรณ์เลยว่าถ้าทั้งคู่เปิดร้านอาหาร
ครับ
เปิดร้านเบอร์เกอร์ รับรองลูกค้าเยอะ
เหรอแต่ผมว่าลูกค้าจะต้องหิวนะครับเพราะว่าเพราะว่าค่อยๆเรียงใช่
เยอะจริงๆใช่
ผมว่า
ไหมครับ
ผมว่าน่าจะขาดทุนนะครับ
ประณีต อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าเครื่อง
เพราะว่าให้เครื่องเยอะ
เพราะว่า
เครื่องเยอะเกิน
จริง ๆเครื่อง
กินเอง
ครับ
เยอะเครื่องเยอะ
ด้วย
คือมีอะไรใส่หมดเลยเชฟทั้งสองท่านนี้
นี่ ใช่
ใส่หมดเลย
ใช่
ถ้าเป็น
ครับ
ค่ะ
เจ้าของร้านลูกค้าอิ่มเอมมากนะครับ
ถูกต้องนะคะ
ใส่ไปให้หมดเลยแล้วกัน
อ่าแต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าซื้อวัตถุดิบจากทางแมคโครนะคะคุณซื้อไปจำหน่ายขายต่อไปเปิดร้านเนี่ยยังไงก็ได้กำไร
ครับ ได้กำไรแน่นอนนะครับ
ค่ะเอาล่ะตอนนี้ใกล้
เรามีวัตถุดิบจากทั่วมุมโลกเลย
เหมือนจะทำเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งเหรอคะ
ตอนนี้ใกล้แล้ว
โอ
อุ้ย
้ ย
เฮียทำสองชิ้นเห
เอาให้คุ้มฮะเอา
เอาให้
รอ
ให้คุ้ม
คุ้มอ๋อเอาให้คุ้มค่ะเชิญค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ
หนูเหลือวัตถุดิบอะไรไหม
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปยืมเพื่อนอ่าบ้านข้างๆไม่ได้
หนู โอ้ย
เอา
นะคะ
มีการมีการมายืมแซลมอนไปด้วยนะครับ
ยืม ถามว่าหนูเหลือวัตถุดิบอะไรไหมอ่า
เอาค่าแซลมอนมาเลย
โอ้
อ่า เออไม่มีค่ะ
ได้
ไม่พกตังค่ะ
โอ้โหย
แหมหันมาขอความพึ่งความช่วยเหลือเลยนะคะ
นิงครับทำไมเราเขินจังเลยเวลาเขาสบตากันน่ะ
ใช่ไหมคะตอนนี้หนูอยู่ไม่ติดอะก้าวหน้าก้าวหลังก้าวหน้าก้าวหลังเขิน
เนอะ เป็นเพราะอะไรอะครับ ก้าวหน้าก้าวหลังคือใบเลขงวดนี้ไหมอะอ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่ไม่อุ๊ย ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเนอะไม่เกี่ยวแต่ตอนนี้อะ
เออ
ใกล้แล้วไงพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
อ๋อ
เอ้ยวันนี้
วันนี้
วันนี้แหละ วันนี้
เดี๋ยวเรานอกเรื่องนี้ได้เลยไหมไม่ได้
ใช่ใช่เรานอกเรื่องได้เรื่อยๆ
แต่ว่าตอนนี้เชฟอะถอยไปจะถึงสุดเวทีแล้วนะขยับมาค่ะ
เชฟเขินนะครับ ตอนนี้ดูสิครับเบอร์เกอร์ของซีไม่ธรรมดานะครับ
ทำไมคะ
จะมีความพิเศษในการแบบเรียงชั้นแบบแปลกแหวกแนวมาก
อุ๊ย เฮีย
อ่าเรียกว่า
นะครับ
เอาแบบ double เอ
Double double โอ้
อ
ยังไง
เอาสิ
ย
คือถ้าใครเป็นผู้โชคดีนะคะ ได้เบอร์เกอร์ชิ้นนี้ไป
เออ
บอกเลยว่าจุก
จุกจุกๆอ่า
กินมื้อเดียวอิ่มถึงวันพรุ่งนี้เลยครับ
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
จุกๆเลยแต่ตอนนี้ผมสังเกตเห็นนะว่า
จุกจุกๆเลย ว่า
นอกเหนือจากซีจะขโมยแซลมอนของนูนิวมาแล้วของตัวเองก็ยังอยู่ใช่ไหมครับ
ยืมยืม ของตัวเองยัง
แต่ยัง
ของตัวเอง
อยู่
ไม่เสร็จ
ก็ยังอยู่
แต่ไม่ใช้
นะครับ เดี๋ยวเลยลองดูว่าเขาต้องใช้แน่ๆ
อ่า เหรอคะใช้ไหมคะ
ใช้นะครับ
เอาคืนเขาอยู่
เขาคืนกัน
เขาคืนกันอยู่
เอ้า
เอาไหม
แต่ว่าของคุณนุนิวคือปิดจ็อบไปแล้วนะ
หนูปิดไปแล้วอะ
แต่เอาไปคืนเขาในตอนนี้
ใส่ปากเนี่ย
อ่า
พูดเยอะเริ่มเริ่มรู้สึกผิด
แล้วก็ไปคืน
โอ้ย
เริ่มรู้สึกผิดขโมยเข้ามา
เขาอ่าแล้วเอาไปคืนแต่ว่า
ถามว่าว่าทานได้
ตอนนี้
ใช่ใช่
เออมัน
อย่าบอกนะว่า หนูจะเอาเข้าปาก
ใช่ผมว่าควร
เข้าปากหนูหรือเข้าปากเฮียอ่า
โอ้
มายากลหายไปแล้วครับ
หายไปเลย
แซลมอนหายไปไหน
หายไปแล้ว
หายไปเลย อ่า
แซลมอนหายไม่น่าเชื่อเลยพวกเราอะปรบมือกับแซลมอนหายหน่อยนะครับ มายากล
มายากลเฉยนี่เรียบร้อยไหมคะ
อยู่ในนี้แล้วครับ
ครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยเชฟเต๋า
โอ้เขินจัง
จริงๆอยากขโมยหมูมาแล้วเป็นแบบ
คะ
double น่ะ
อ๋อ double หมูเลยเนี่ย
โอ้โ
ใช่
นะ
ห เป็น double เลยเหรอคะ
หมูขโมยหมู
ได้ไหมคะเชฟเต๋าคะ
ได้ค่ะได้
ได้เหรอคะ
ได้ได้ได้เชฟเต๋าบอกได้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 
ได้
ได้ได้ได้ค่ะได้
ได้ได้ค่ะได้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 
ยังสูงไม่พออีกเหรอเฮีย
อ่าได้นะคะ
โอ้ยไม่ธรรมดาตกลงเสร็จแล้วอะปรบมือหน่อยพวกเรา
เย้ โอ้โห
ปรบมืออย่างเดียวไม่พอขอเสียงดังๆหน่อยตกลงเสร็จแล้ว
อ้าว เสร็จแล้ว
แป๊บเดียวเสร็จเลยนะครับ
เสร็จแล้วครับเรียบร้อย
แล้วก็แซลมอนก็หายไปเลยเช่นเดียวกันนะ
นี่
หายไปเลย
ครับ
เรียบร้อย
ครับ
ลงท้องนุ่นนิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แซลมอนลงท้องนะครับ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะหนึ่งชิ้นที่ลองชิม
อร่อยครับ
ใช่ไหมคะ
อร่อยเหมือนไปว่าไปจับแซลมอนมาจากญี่ปุ่นเลย
โอ้
โอ้
ยเรียกว่าสดใหม่กันอย่างนี้เลยเอ
ย สดใหม่เสมอนะครับ
ออะมาเดี๋ยวตอนนี้นะคะพอทั้งคู่ได้ทำเบอร์เกอร์เป็นของตัวเอง
ครับผม
เป็น signature ของตัวเองแล้ว
ครับ
เชฟเต๋าคะ เป็นยังไงคะภารกิจของเขาทั้งคู่ จะให้ผ่านหรือไม่ผ่านคะ
ลองถามแฟนคลับดูข้างล่างไหมคะ
แฟนคลับให้ผ่านหรือไม่ผ่านคะอ
ถ้าไม่
ไหนใคร่มั่นใจว่าให้ผ่านเสียงหน่อย
า โอ้โห
โอ้โห เดี๋ยวเราทดสอบสองฝั่งแล้วกันนะครับ ใครมั่นใจว่าเบอร์เกอร์ของซีเนี่ยผ่านขอเสียงหน่อย
ครับ
นี
แล้วเบอร์เกอร์ของนุนิวใครให้ผ่านขอเสียงหน่อย
่ โอ้โห
ไม่ธรรมดานะเสียงพอกันเลยนะ
เช็คเช็คเดซิเบลแล้วเท่ากันเลย
ครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวต้องถามคนละฝั่งกัน แล้วถ้าเกิดหนูนิวให้คะแนนซีเนี่ยเบอร์เกอร์เขาผ่านไหมครับ
ว่า คิดว่ายังไงคะ
ผ่านครับ แต่ว่ากลัวทานแล้วน้ำหนักขึ้นจังเลย
เออเรียกว่ามาเป็น
โอ้ย
double อย่างนี้เลย
ใช่ใช่มาเยอะมาก
double เลยครับ
อืม ให้
Double carb
แน่น
double ครับอ่า
แน่นมากเลย
โปรตีนไม่ได้ มีแต่แป้ง
นี่ไงอยู่ข้างๆโปรตีนอยู่ข้างๆอ่า
ใช่อยู่ข้างๆครับผม อร่อยมาก
มีแต่เฮียจัดสวยนะครับ มีเครื่องเคียงด้วย
โอ้โ
นั่นแน
ใช่
ห
อันนี้อันนี้ไม่ได้เรียกว่าเครื่องเคียง
่
อันนี้เรียกว่าเคียงคู่
เขาเรียกว่า
โอ้โห
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆอ่ะเราเราที่ใส่ยูนิฟอร์มแม็กอยู่ทำไมตรงเนี้ยเราพวกเราเราเป็นส่วน
ครับ ใช่เรารู้สึกเป็นส่วนเกินนะ
หรือว่าหนูไม่ไม่รู้จักเคียงคู่
เกิน ใช่ไหมนะ
ฮะ
อย่าบอกนะว่ารู้จักว่าเคียงข้าง ผมว่าเบอร์เกอร์ผมก็สวยดีครับผม
ครับซี
หนูหนูก็น่ากินนะ
หนูต้องตอบว่าอะไรเนี่ย
ซีแล้วซีเห็นเบอร์เกอร์ของนุนิวเรารู้สึกไงบ้างครับไหนลองให้คำคอมเมนต์หน่อย
ครับ รู้สึกว่าเบอร์เกอร์มันเคียงข้างมากเลยครับ
โอ้ย
อ่ะ
ถ้าอย่างนั้นให้ทั้งคู่ถือแบบว่าเคียงคู่เคียงข้างกันหน่อยนะคะ
อ๋อ เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เคียงข้าง
โอ้
อ่า
ย ตอนนี้เราสามคนก็หลบไปนะครับใช่ไหมครับใช่
รู้สึกว่า
น่ากินมาก
ไม่เป็นไรถ่ายรูปกันก่อน
ทำไม ทำไมสามคนเป็นส่วนเกินของสองคนขึ้นมาทันที
ใช่ สองคนครับอาโชว์เบอร์เกอร์ให้กับกล้องได้ถ่ายกันหน่อยครับกล้องด้านขวามือนะครับ
นี่ครับกล้องนี้
นี
อ่าโอ้เอาแฟนๆข่ อเสียงหน่อย
เย้ค่ะ
โอ้โหเชฟเต๋าเป็นไงบ้างลีลาของเขาในการทำเบอร์เกอร์
แล้ว
ดีค่ะคล่องคล่องแคล่วดี
เป็นเชฟได้ไหมคะ
คล่องแคล่วว่องไว
เออ
แคล้วเนา
ดีเนอะแล้วก็มีค
ใช่
ะ
วามคิดสร้างสรรค์ด้วยนะผมว่านะ
มันก็น่ากินอยู่นะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
ครับ และชอบตอนที่เขาสบตากันนะเนอะ
อ่า
มันทำให้เบอร์เกอร์แบบเบอร์เกอร์
อย่างที่เขาบอกว่าหวานได้ทำเบอร์เกอร์ให้หวานได้
ใช่ หวานมาก ใช่
ก็ตอนนี้แหละ
เบอร์เกอร์มันฝรั่งเนี่ยกลายเป็นเบอร์เกอร์หวานไปเลยนะครับ
หวานเลยนะแต่ทีนี้ค่ะเบอร์เกอร์ที่ทำพิเศษทั้งหมดตรงนี้เดี๋ยวเราจะให้คนพิเศษของเราด้วยอ่
โอ้ ครับ
ครับ
า
อ่าเอาไปเลยหนู
ใช่ไหมคะ
โอ้ยโอ้
อ่า
ยซี
ฮะ
เวลาให้เบอร์เกอร์คนพิเศษเนี่ยมันต้องสบตากันด้วยไหนให้ให้อีกทีหนึ่งอ่ะ
อ่า
ไม่เห็นหนูอยากกินเยอะไงก็ให้หนูกิน แล้วหนู
โอ้
แล้วหนูก็เอาเนี่ยให้คนพิเศษ ให้ผู้โชคดีไง
โอ้
โอ้
ย
โอ้ย
อ่ะ
อยู่อยู่ไม่ไหวเอาจริงๆหนูอยู่ไม่ไหวแล้ว
ใคร มีใครกินเยอะเท่าหนูไหมล่ะ
เอาเลย
ให้ไปเลย
เขาบอกว่า
ให้เลยเหรอฮะ
ถ้าจะขนาดนี้ก็ทานกันเองแหละสองคนนี้แหละใช่ไหม
ทำกินเองได้ซื้อได้ที่แมคโครนะ
อ๋อ เพราะว่ารู้วิธีการทำแล้วอ๋อ
โอ้
อันนี้ให้เขากันเองได้เลยเหรอคะโอ้โห
หมายถึงว่าให้ให้เขาทานเบอร์เกอร์ของกันและกันได้เองเลยนะครับใช่ไหมครับ
จริงเหรอ
จริงไหมอะ
อุ้ยทำไมแฟนคลับคุณใจดีขนาดเนี้ย
แฟนคลับใจดี ไม่เป็นไรแต่ละคนทานกันเองได้นะ แล้วเดี๋ยวสามชิ้นนี้เขาแจกแฟนคลับก็ได้
ได้ไหมได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราแจกแฟนคลับพูดเล่นครับ
ดีไหม
โอ้
ผม
โอ้โห
แจกดีกว่า
ย อ่า
เป็นคนใจดีมากนะ
ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาหาผู้โชคดีหน่อยดีกว่า
ใช่
ครับได้เลยครับ
ไหมคะ
เริ่มจากฝั่งไหนก่อนดีหนิง
เอาเป็นของคุณนุนิวก่อน
หนูนิวก่อน
ได้ฮะ
อ่า
ตรงนี้นะครับอันนี้
ครับ อัน
โอ้หนูนิวครั่บ
นี
ก่อนที่จะแจกเนี่ยอธิบายความพิเศษของเบอร์เกอร์ฝีมือหนูนิวกันหน่อยว่ามีความพิเศษอย่างไรบ้าง
นำเสนอค่ะเชฟ
เออก็มีอะไรก็ใส่ไปให้หมดเลยครับ
อ่ารวมไปถึง
รวมไปถึง
ใส่
ใส่ใส่ใจลงไป
ใส่ใจ
อ่า
ด้วย ครับก็มีทุกอย่างเลยเครื่องแน่นครับร้านนี้เน้นแน่น เพราะว่าเจ้าของร้านชอบกินครับ
นี่
โอ้
ก็จัดให้แบบแน่น ๆ เต็ม ๆ ไปเลยนะคะ
ใช่
ของขวัญชิ้นพิเศษอันนี้แจกใครดีคะพี่นพ
แน่นเลย
กติกาก็ง่ายดายมากเลยนะครับ นั่นก็คือในที่นี้เนี่ยเรามาพร้อมกับงาน MakroHoReCa สีประจำงานก็จะเป็นสีแดงๆหน่อย ใครก็ตามที่เสื้อสีแดง แล้วมีรูปถ่ายบนเวที ติดซีกับนุนิวในวันนี้ขึ้นมาเลยครับท่านแรกมาเลย
โอ้
โอ้โหย
ระวังสะดุดนะฮะ
นี่ค่ะ
นี่คือท่านแรกนะ
มาแล้วครับ
เมื่อเช้าจะหยิบสีแดงแล้วนะ
ดีไหมครับ
กี่ท่านคะ
คนเดียว อันนี้เป็นของนุนิวก่อนนะครับ
คนเดียว ค่ะ
เฮ้ยไม่ธรรมดาเลยอะ
นี่ โอ้โห
อะ
มาเป็นภาพเคลื่อนไหว
มาเป็นภาพเคลื่อนไหวนะ
ภาพเคลื่อนไหว
โอ้
นี
มาเป็นเคสเลยฮะ
ดูดูกรอบ
่
มาเป็นเคส
โทรศัพท์เคสก่อน
มาเป็นเคส
อ่
มาเป็นเคส
เลยครับ
าให้ไหมคะให้ไหม
อันไหนโชว์โชว์เคสหน่อยโชว์เคสหน่อย โอ้
โชว์เคสหน่อย
ย
ให้ไหมคะ ให้ไหมคะ
ให้ไหมให้เดี๋ยวมอบพร้อมกันตอนนี้
ใช่ครับ
อ่า
ขอเชิญมาฝั่งนี้ก่อนอ่ะปรบมือให้กับผู้โชคดีท่านแรกของเรานะครับ
เชิญค่ะ เย้ อาจจะได้จะได้รับเบอร์เกอร์ของคุณนุนิวไป
ใช่ครับ
ต่อมาของคุณซีค่ะ
ซีครับก่อนอื่นเล่า
ครับผม
story ของเบอร์เกอร์ของเราก่อน
เอ่อ ไม่ต่างจากหนูเลยครับผมมีอะไรก็ใส่ไปให้หมดครับผม
ครับ
เพราะว่าจะได้คุ้มฮะจะได้กินอิ่ม
ค่ะ นี
โอ้โห
ใช่แล้วก็
่
ได้เลย
มีเครื่องเคียงสำหรับคนที่อยากจะเติมเครื่องเคียงด้วย
ค่ะ
มีผักมีแซลมอนแล้วก็มีซอสสามารถกินกันได้แบบจุกๆฮะ
อ่าใครอยากเติมเพิ่มก็เติมได
ใช่ แต่เป็นผ้มไม่กินนะเก็บไว้
เพราะว่า
ถ้าทุกคนเก็บไว้ พอเห็นเบอร์เกอร์ก็จะคิดถึงผมไง
อ่
โอ้โห
ว่าทำของผมมัน
า อ่ะก็ไม่ต้องได้ชิมกันทีเนี้ย
กินกินเถอะครับเดี๋ยว
ใช่ใช่
เกอ๋อลองชิมหน่อยชิมหน่อย
มันเสีย
บางคนเก็บไว้จริงเก็บไว้ปีหนึ่งนะครับ
ใช
เจ่ออีกที
เดี๋ยวขึ้นลาเดี๋ยวขึ้นลาทาน
เปิด
ขึ้นลาเรียบร้อย
ทานทาน
เพราะว่าถ้ายังไงก็แล้วแต่นะคะ ฝีมือนี้อร่อยแน่นอน ถ้าอยากจะทำเองเดี๋ยวไปซื้อสินค้าไปซื้อวัตถุดิบต่างๆในแมคโครได้
ใช่ แล้วซีมีใครหมายตาไว้ไหมครับ ที่จะให้เบอร์เกอร์ชิ้นนี้นะครับ
อ๋ออยากอยากแจกใครเป็นพิเศษไหมคะ
ผม ผมหมายตาทุกคนเลยครับ
เอาแล้ว แต่มีอยู่ชิ้นเดียวนะสิของคุณน่ะเฮ้ยพูดเองเขินเองด้วยนะเอาพูดเองมีเขินเองด้วยนะ
ใช่ เกิน เกินเกิน
ไม่เมื่อกี้ เมื่อกี้คิดว่า
เอา
ไม่มีอะไรครับไม่มี
อ๋อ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 
ตอนนี้เนี่ยเราแจกกันเลยเบอร์เกอร์ของซีบ้างนะครับ
ค่ะ
ครับ
กติกาคราวนี้ก็ง่ายดายมากเลยนะครับ ใครก็ตามที่มีสร้อยคอนะครับ เหมือนกับที่ซีใส่หรือคล้ายกันมั่นใจ
อันนี้ง่ายมากเลย
โอ้
ว่าใครเนี่ย
เดี๋ยวนะ
มีไหม
เดี๋ยว
ใหญ่มากเลยครับ
คุณเอาตรงไหนมาใช้คำว่าง่ายมากคะ
ง่ายมากเพราะว่าผมว่าทุกคนต้องมี คือไม่จำเป็นต้องเป็นสไตล์เดียวกันเป๊ะนะ
มีใครมีใครใส่สร้อยใหญ่กว่าผมอีกไหมฮะ
มีใครใส่สร้อยแบบนี้มาเลย
เออ
จะเป็นสร้อยทองก็ได้นะไม่ว่ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วถ้าคนข้างๆเขาแสดงสิทธิ์ทำยังไงคะน่ะ
ครับ ก็ให้เขา
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
เอาตกลงคนข้างๆได้แล้ว เราได้ผู้โชคดีแล้วเย้
เย้
ฮะ
อุ้ย
ผมใช่
ถูกใจ
เอ้า
เอ้า
เอา
ผมเหรอ
ได้เอ้าแฟนๆว่าไงคะให้ไหมคะ
ใช่ครับใส่ใส่สร้อยคอเหมือนให้ไหม
ให้เ
ให้เอ่อ
เอ้า
ออ
เชิญซีมอบให้กับผู้โชคดีครับด้าน
ผู้โชคดี
อัน
ข้าง
อันนี้พูดจริงเหรอะฮะ
อันนี้พูดจริง
พูดจริงพูดจริง
พูดจริง
พูดจริง
ผู้โชคดี
อ่า
และเราได้ผู้โชคดีได้เบอร์เกอร์ของซีแล้วนั่นก็คือนูนิว
เย
มอบกันเองก็ได้
้
มอบกันเอง
มอบเลยครับมอบเลยครับเอา
มอบได้เลย
รับรับมอบก่อนรับมอบก่อนรับมอบก่อน
จริงเหรอครับอ่ะ
มอบ
โดยมีพวกเราเป็นส่วน
มอบ
อ่ะหนูหนู
เกินนะครับ
ไม่ใช่
หนูหนูมอบให้
เป็นสักขี
อ่ะเดี๋ยว
ให้พี่เขาก่อน
พยานเราเป็นสักขีพยาน
อ๋อเป็นสักขีพยานสักขีพยานอยู่กลาง
อ่
เดี๋ยวมอบให้
ระหว่างที่เขามอบกัน
า
ของของนูนิวก่อนก็ได้ครับ
ตอนนี้ มอบให้กับผู้โชคดีก่อนเบอร์เกอร์ของนุนิว โอ้โห และต่อไปซีจะมอบเบอร์เกอร์ให้กับผู้โชคดีนะครับ ก็คือนูนิว
เย้
สมดังใจเธอหรือเปล่า ได้กินแบบจุกๆอ่ะหนูเอาไป
โหแน่นมาก
โอ้โห
โอ๊ยทำไมเราเขินนะ
เออทำไมเราเขินเนี่ย
ทำไมเราเขินนะ
ยืนอยู่สองคนตรงนี้ก็คือแบบว่าบิดนะ
เห็นแล้วจุกแทน
บิดไปบิดมา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็มีเบอร์เกอร์ที่ได้กลิ่นไอของซีและนูนิวอีก 3 ชิ้นนะครับ ก็คือถึงแม้
ค่ะ
ทำไมมา
เขาไม่ได้ลงมือทำแต่ว่าเบอร์เกอร์ 3 ชิ้นนี้ไม่ได้ธรรมดา เพราะว่าได้กลิ่นไอความหวานที่มาจากสองคนนี้ไหนใครอยากได้บ้างขอเสียงหน่อย
ครับ
นี่
เอาแล้วทำไมไม่อยากได้อันนี้อะ
เขาเขาให้คนที่แบบอยู่เคียงข้างกัน
เดี๋ยวทำให้ใหม่
มา
อ๋
ก็ได้
เหมาะสมแล้ว
อ เขาบอกว่า
มาเวนี้ได้ไงเนี่ย
เขาบอกว่า
เขาบอกว่ายังไงของซีก็คือ นิวเป็นเจ้าของอยู่แล้ว อ๋อ
เบอร์เกอร์
เฮ้ย
อย่างนี
เป็นเบอร์เกอร์ที่หวานมาก
้
3 ชิ้นนี้กติกาง่ายได้มาก เดี๋ยว 3 ท่านจะได้ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกับซีและนุนิวด้วย
ค่ะ
ง่ายสุดๆเลย
นั่นคือ
อันแรกท่านใดมีบัตรสมาชิกแมคโครบ้างครับ ขึ้นมาได้เลยขึ้นมาเลยขึ้นมาหนึ่งท่านหนึ่งท่าน
บัตรสมาชิกโอ้โห
ระวังฮะระวังฮะระวังฮะระวัง
หนึ่งท่าน
โอ้โห
โอ้โอนตกลงได้ไหม
เดี๋ยวนะ
ใครดี
ได้ไหม หนึ่งท่านคนไหนมาก่อน
พี่อนบบอกพี่อนบบอกว่าบัตรสมาชิก
ใช่ครับ บัตรสมาชิกมีไหมครับ บัตรสมาชิก บัตรสมาชิกมีไหมมีไหมถ้ามีขึ้นมาเลยโอเค
อ่า นี่ คนแร
มาเลย ได้อ่ะมอบไปเลยหนึ่ง
ก
มาแล้ว
ชิ้นครับ
บัตรสมาชิกมาแล้วค่ะ ได้แล้วคนแรกได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว
ยังไง
ได้แล้ว
อ่า คนเดียว
คนเดียว
คนนี้ค่ะคนนี้
คนเดียวก่อน
คนนี้ใช่ไหมคะ
คนนี้ก่อนฝั่งฝั่งผม
คนนี้ใช่ไหมฝั่งคุณอนบใช่ไหมคะ
ได้
ฝั่งคุณอนบ
ใช่ครับ ซีและนุนิวร่วมกันมอบเลยนะครับ
ได้ครบแล้ว
โอ้โหโชคดีมากนะครับ ได้เบอร์เกอร์หนึ่งชิ้น
อ่า
ไม่ธรรมดานะครับตกลงสองท่านขึ้นมาพร้อมกันใช่ไหมโอเคงั้นเชิญมอบเลยสองชิ้นต่อเลยครับ
ค่ะ
อ้าว
ครับ
ปิด
สาม
สามคนพอดีโอเคให้เลยนะ
ไม่ได้
อ๋อได้เลยค่
ครับ
หนูจะใส่
ได้
ะ
นี้ก็ได้
เชิญเลยนะครับ เก็บบัตรไว้แล้วตอนนี้เราก็จะให้มอบกันเลยนะครับอ่ะมอบเลยเอาปรบมือกับผู้โชคดีสามท่านของเราด้วย
เย้
ไม่ธรรมดาเชิญมอบเลยนะครับ
ค่ะ
แน่น
อ่าท่านแรกรับเลย
แน่นครับ
นี่โอ้โห
ขอบคุณครับ
เรียกว่าแพ็คให้อย่างดี
โอ้โห
ใส่กล่องให้เรียบร้อยปิดฝาให้เรียบร้
ขอบคุณครับ เฮียครับ
ขอบคุณมากครับอ่ะท่านต่อไปเตรียมรับเบอร์เกอร์นะครับ
อย ค่ะ
นี่ สองแรงแข่งขันช่วยกันหยิบเบอร์เกอร์ใส่กล่องให้ผู้โชคดีนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ
ค่ะ
หนิงเป็นไงบ้างครับ ฝั่งนู้นหวานไหมครับ
ฝั่งนี้เนี่ยมองไกลๆก็คืออิจฉาตาร้อน
ใช่
อิจฉาตาร้อนทั้งซีและนูนิวที่ปฏิบัติซึ่งกัน
ครับ โอ้โห
นะคะแล้วก็อิจฉาตาร้อนกับแฟนคลับด้วย
ใช่ใช่ได้เบอร์เกอร์เลยอะ
ซึ่งเราสองคนยืนปลอบใจกันอยู่ตรงนี้ว่าอ่ะเดี๋ยวเราไปลองทำตามกัน
ตกลงลืมของเลย
นะคะ นี
นี่ครับ
เอาปรบมือให้กับ
่
เลิกไว้ครับผม
สามท่านผู้โชคดีกันหน่อยนะครับ
เย
ไม่ธรรมดานะวันนี้ต้องถามความรู้สึกแล้วล่ะว่าสองคนนี้รู้สึกไงบ้างหลังจากที่ได้ทำเบอร์เกอร์
้
แล้วก็ได้แบ่งความอร่อยให้กับแฟนๆเนี่ยนุนิวรู้สึกไงบ้างวันนี้
สนุกดีครับ ชอบชอบทำอาหารครับ
อืม
นานๆทีจะได้ทำเพราะว่าไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ครับ
ค่ะอ่าแล้วคุณซีล่ะคะ
ครับจริงๆจริงๆรู้สึกว่าชอบทำอาหารเหมือนกันเพราะรู้สึกการทำอาหารมันมันมีเสน่ห์นะใช่อยากทำอาหารเหมือนกันครับผมแต่อันนี้มันง่ายไปนะหนูครั้งหน้าแบบขออะไรที่มันยากกว่านี้
อืม นี่
โอ้โห
อย่าต้องถามเชฟเต่าอย่างนี้ดีกว่าว่าสองคนนี้มีแววในการที่จะเป็นเชฟแบบเก่งๆ
ได้
หรือว่าเชฟมืออาชีพได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
อุ๊ยเดี๋ยวนะกา
ได้ครับ
มีการกระแอมด้วย
แอม กาแอมขู่แล้วหนึ่ง
ได้อยู่ค่ะ เพราะว่าดูจากที่
ได้อยู่
ได้อยู่แสดงว่าไม่ได้
ที่
ได้
ได้สิ
ได้สิ
ดูจาก
ครับ
ดูจากที่ทำบนเวทีอย่างเงี้ยค่ะน้องไม่ได้ซ้อมก่อนแต่ว่าสามารถที่จะแบบทำเบอร์เกอร์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อย่างคล่องแคล่ว
อย่างคล่องแคล่วใช่
อื ม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครั้งต่อไปแมคโครจะขออนุญาตเชิญมาอีกครั้งเพื่อทำเมนูที่ยากขึ้นดีไหมคะเพราะฉะนั้นต้องเป็นหน้าที่เชฟเต่าแล้วนะ
โอ้ยยินดีมากเลยครับผม ได้ยินดีมากเลยครับ
ต้องคิดเมนูที่ยากขึ้นกว่านี้นะเออ
ใช่ เช่นอะไรตอนนี้เชฟเต๋าบอกแล้วนะครับว่าเป็นกุ้งมังกรเจ็ดสี
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ราดซอสกระเทียมพริกไทยนะครับครับประมาณนั้นเลยนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ไม่ถึงขนาดนั้น เอาแบบว่าทุกคนสามารถไปทำตามได้
ครับ และนุ่นนิวรู้สึกไงบ้างที่วันนี้เป็นผู้โชคดีได้เบอร์เกอร์จากซีมานะครับ
ครับ ไม่คิดว่าจะมาเวนี้ครับ
ไม่คิดเหมือนกันนะหนู
เดี๋ยวเอาไปแบ่งกับเฮียทานแล้วกันครับ
เออแบ่งปัน
หวานมาก
อันนี้ ผมได้ให้ผมจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ให้จริงครับ
จริง
อันนี้ตามกติกาเหมาะสมไหมพวกเราถ้าเหมาะสมขอเสียงปรบมือหน่อย
โอเค
คือเอาจริงๆว่านุ่นนิวยังเขินอยู่เลยว่าให้จริง ๆ ใช่ไหมเออให้จริง
ให้จริงเลยช่วงท้ายก่อนจะบันทึกภาพกันเนี่ย ให้สองท่านฝากผลงานกับแฟนๆแล้วกันนะครับเริ่มจากนุนิวก่อนครับ
ๆค่ะ
ครับก็ฝากอะไรดีล่ะ
นี่ไง เดือนพฤศจิกายนนี้จะมีอะไรพิเศษด้วยไหมคะ
ก็เดี๋ยวอืมเดี๋ยวมีอีกไม่นานจะถ่าย Survivor แล้วครับตอนนี้ก็
อ่า
เริ่มอ่านบทจริงจังแล้ว เริ่มเวิร์กช็อปแล้วด้วยครับ ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ซิงเกิลสอง น้องอีกไม่นานจะคลอดแล้วครับ น้องน่ารักมากเลย อยากให้ทุกคนรอฟังนะครับ เพลงครับ
ซีละคะ
ผมฟังแล้ว เพราะมากชอบมาก
โอ้โห
จริง
เออ
ทุกคนจะเซอร์ไพรส์ทุกครั้งที่หนูมีเพลงออกใหม่เรื่อยๆแน่นอน
อื
รับประกันความเพราะเลยนะครับ
ม
แล้วซีล่ะครับฝากผลงานได้เลยครับ
ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวมี Survivor ครับผมเดี๋ยวเริ่ม
ค่ะ
read through แบบจริงจังแล้วครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายปีนี้เร็วๆนี้ครับผมแล้วก็ฝากอ่าสุดลับขโมยใจด้วยครับผม
ค่ะ
17 พฤศจิกายนนี้นะครับผมแล้วก็ฝากเพลง
ค่ะ
OST คนนี้น่ารักจังด้วยนะครับผมน่ารักไหม
นี่
คนไหนน่ารัก
คนไหนน่ารัก อ่ะสองคนชี้พร้อมกันคนไหนน่ารักหนึ่งสองสามไอ
แต่แต่เอาจริงถ้าถ้าถ้าความน่ารักหนูน่ารักกว่าเฮียอยู่
โอ้
อ่
แล้ว
ดีมากเลยนะครับ
ใช่
ชี้หมด
น่ารัก
า
เลย
ไม่เคยคิดว่าตัวเองน่ารักมาก่อนเลย
สุด
อุ๊ย
ใช่
อ่าแต่ว่า
ผมหล่อ
แต่ว่าในสายตาของ อุ๊ยในสายตานุนิวน่ารักไหมคะ
น่ารักครับ
ให้ภาพให้ภาพเป็นคำตอบ นี่อ่าเอาล่ะนะมีกระซิบกระซาบกันเล็กน้อย
ๆ มีกระซิบกัน แต่เราไม่บอกว่าเขากระซิบอะไรกันนะครับ
ใช่เพราะว่าเราก็ไม่รู้
ใช่ไหมครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่
ผมก็
เป็น
า
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
คำที่เขารู้กันเอง เดี๋ยวตอนนี้ให้สองท่านเนี่ยไปเปลี่ยน
ใช่
ครับ
ชุดก่อนแล้วเดี๋ยวมารับของที่ระลึกกันนะครับเอาปรบมือให้กับซีและนุ
ครับ
เย
นิวกับภารกิจที่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
้
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตเชิญเปลี่ยนชุดด้านขวามือแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะแต่ว่าสำหรับเชฟเต๋าเราอยากให้ฝากอีกนิดนึงใช่นะคะเชิญเลยค่ะ
ยังอยู่อีกเชิญเชฟเต๋าอยากจะฝากอะไรบ้างสำหรับวัตถุดิบต่างๆ ในแมคโคร แล้วก็ในงาน MakroHoReCa